ใครมีทองหยิบเรามาแลกทองหยอดใครมีถั่วทอดมาแลกถั่วทอดใครมีหอยจุ๊บเรามาแลกหอยจ๊อบไอโยบะแก้วพยาพยุวเผยเผยยายาเย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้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 
โอ้ยโอ้ย มา Nitasrattanakosin ชวนแม่ยุพินออกมาลำดูแม่ช่างสวยจริงนะงามคำพโยพระแก้วพญาพยุว
เผยเผยยายาเย
มา Nitasrattanakosin มา Nitasrattanakosin เราได้ยินแล้วผู้ชายร้องเชิญน้องจะเข้าใกล้แล้วก็ออกจะเขินผู้ชายร้องเชิญแล้วให้ออกมาลำแล้วให้โยพระแก้
วยาพยุวเผยเผยยายาเย
โอ้ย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 
ก็บอกว่ามุสาเวมุสา ว่ามุสาวาทาเวระก็มณีบอกว่าศีลก็สี่เนี่ยให้น้องจำกันเอาไว้
มุสาวาทาเวระมณี
หลายข้อ
พูดเท็จไม่ดีคบไม่ได้อย่าส่อเสียดป้ายสีให้คนอื่นเสียอย่าไปชี้ช่องเชียร์ยุหญิงชายอย่าพูดหยาบโลนไร้สาระให้รักษาสัจจะด้วยความจริงใจบ้างก็ปลิ้นป้อนขอยแต่จะปนใช้คำพูดที่พ้นแต่กระแฝงภัยบ้างก็หลอกล่อขอยืมเงินพอยืมเสร็จนี่ก็เพลินละทำเพลอไหลตอนมายืมทำซึมหน้าสงสารแต่ตอนคืนหน้าบานละทำเบียงบายบางคนเป็นนักเลงทางคีย์บอร์ดนี่พิมพ์ด่าชอดชอดทำนักเลงใหญ่แต่สุดท้ายโดนจับนี่เพราะคีย์บอร์ดแล้วไปไหนไม่รอดโทษมันแรงร้ายถ้าพูดเท็จจะเกิดโทษละต้องทนทุกข์ถ้าพูดเท็จจะเกิดโทษนี่ต้องทนทุกข์นรกเตรียมกระตุกละเมื่อตาย
เอชาเอชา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 
หน่อยแม่
เอ้ยฟังก่อนผัวแกพวกพ่อแก่ไก่อ่อนเอ้ยแล้วไก่อ่อนเดี๋ยวแม่กลับมาตอนละถอนคนแล้วตี
คนไม่ใช่ไก่
ซาดิสกันจังเลย
ทำโชว์อวดเช่าวัวไอโลเกากินระวางถ้าเป็นเจ้าที่รู้จักทุกพื้นที่แถมยังมาไต่ถามอีกทั้งห้านางพระประจำมีกี่ปางแกมันถามเจ้าสีแต่จะตอบสักตั้งนะพอดังต่ำ
ดังต่ำ
ไอเรื่องที่แกถามมันจิ๊บจ้อย สิ้นดี
แล้วสิ้นดี
แค่เนี้ยจิบจิบจ้าตอบได้อยู่แล้ว
น้อง
อยากรู้กันใช่ไหม มาเดี๋ยวฉันตอบเอง
เฮ้ย
เอาสิ
นี่มีความรู้กันทั้งกลุ่ม
มีความรู้
ตัวเล็กพริกขี้หนูนี่เก่งนะ
เอาเลยเอาตอบ
ในเรื่องที่แกถามมันจิบจอยสิ้นดี เริ่มหนึ่งวันอาทิตย์ถ้าพี่เคยสังเกต แล้วสังเกตเรียกว่าปางถวายเนตรเคยสังเกตบ้างไหมพี่
ถือว่ารู้
แล้ว
รู้
พี่ลำดับต่อไป พี่ชายฟังฉันปางห้ามญาติประจำวันจันทร์นะพอหน้าอยู่
ฟังอยู่หรือเปล่าฟังอยู่หรือเปล่า
ถัดไป กันแล้วก็ขอต่อเลยแล้วกันปางสายญาติวันอังคารรู้จักไม่พอ
โอ้ ตอบได้ว่ะ 3วันแล้วอะพี่
สารพี ต่อไปปางอุ้มบาทฟังนะพ่อหน้าบูด แล้วหน้าบูดพระประจำวันพุธกันไงล่ะจ๊ะคุณผี แล้วคุณผี